เส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ มีอาการอะไรที่เราต้องระมัดระวัง หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาแล้วพี่ปลามันเจ็บหน้าอกอะอยู่ดีๆก็ใจสั่น เรามีอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่คำตอบอยู่ในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งมาให้ทุกวัน แล้วก็มาฟังกันเลยว่าอาการที่เราเป็นต่างๆนั้นใช่อาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือไม่คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ส่วนใหญ่มากกว่า 95% มาจากการอักเสบ การเสื่อมของหลอดเลือดแดงซึ่งใช้เวลานานนับ10 ปี ความเสื่อม จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสาเหตุต่างๆ เช่น อายุที่มากขึ้น กรรมพันธุ์ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดผิดปกติ การสูบบุหรี่ ความอ้วน การไม่ออกกำลังกาย พี่ปลาบอกเลย ถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มตีบแคบเกิน 50% โอ้โห ถึงตอนนั้น เราจะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้น พอพักก็หาย แต่ถ้าตีบเกิน 75% อาจจะมีอาการอยู่แม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆ ในบางช่วงบางสถานการณ์ อาจมีการปริแตกของตะกรันหรือพลักในหลอดเลือดแดง ใครจะรู้ เกล็ดเลือดและปัจจัยแข็งตัวของเลือดจะเข้ามาอุดทำให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดตีบตันฉับพลัน มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเป็นมากขึ้นก็หอบเหนื่อย เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว หรือหัวใจหยุดเต้น ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าเราเรียกกลุ่มอาการอันตรายนี้ว่า ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน ซึ่งเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษาฉับพลัน คนทั่วไปอาจจะเรียกว่า heart attack หรืออาการโรคหัวใจอันตรายฉับพลัน ถึงตอนนี้เมื่อเราเกริ่นรู้เรื่องเบื้องต้นแล้ว เราก็ต้องคอยสังเกตอาการตัวเองคอยดูแลตัวเอง ถ้ามีอาการผิดปกติอะไร รีบไปโรงพยาบาล เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของเราได้ดียิ่งขึ้น ใครบ้างที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ในอดีตโรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยทอง แต่ปัจจุบันพบภาวะนี้ในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะสถานการณ์ทุกวันนี้มีความเครียดสูง การแข่งขันกันมาก การเร่งรีบ พฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป ส่งผลเร่งให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้น จึงไม่แปลกเลยที่พบเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันอายุ 30 ปีกว่าๆ บางคนก็มี heart attack เสียชีวิต ระหว่างขับรถในขณะที่อายุ 40 กว่าๆเท่านั้น โอ้โห คราวนี้เรามาดูภาวะที่เรียกว่าปัจจัยเสี่ยงเกิดขึ้นจากอะไร มาดูกัน ปัจจัยเสี่ยงของอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ 1. ปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้ อายุ เพศชาย มีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน 55 ปี หรือมารดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ 65 ปี ปัจจัยที่แก้ไขได้ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันสูง สูบบุหรี่ อ้วนลงพุง ผู้ชายวัดรอบเส้นสะดือได้มากกว่า 36 นิ้ว ผู้หญิงวัดได้มากกว่า 32 นิ้ว การไม่ออกกำลังกาย บุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจจัยเสี่ยง เราจะควบคุมอย่างไร 1. หยุดสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด ยังช่วยรักษาโรคอื่นด้วย 2. ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 130/85 สำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวาน สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ควรจะมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 130/80 และสำหรับผู้ที่เป็นไตเสื่อม ควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 125/75 ซึ่งมีไข่ขาวในปัสสาวะมากกว่าวันละ 1 กรัม ข้อถัดมาคือเราต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า 130 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เมื่ออดอาหาร 6 ชั่วโมง และให้เบาหวานเฉลี่ย ค่าฮีโมโกลบิน A1C น้อยกว่า 7% ต้องควบคุมไขมันคอเลสเตอรอลน้อยกว่า 200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ LDL น้อยกว่า 100 HDL ไขมันดีมากกว่า 40 ในผู้ชาย และมากกว่า 45 ในผู้หญิง ควบคุมน้ำหนักหรือเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือ BMI น้อยกว่า 25 หรือให้เส้นรอบสะดือน้อยกว่า 36 นิ้วในผู้ชาย น้อยกว่า 32 นิ้วในผู้หญิง ออกกำลังกายแบบแอโรบิกมากกว่า 30 นาที มากกว่า 5 ครั้งต่อสัปดาห์ ที่สำคัญสำคัญพี่ปราเน้นเลย รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูแล้วอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นอย่างไร มีคำตอบ เจ็บแน่นหน้าอกตรงกลาง ร้าวไปไหล่ซ้ายและแขนซ้าย บางรายมีปวดร้าวขึ้นไปตามคอ อาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรง นั่งพักจะดีขึ้น ในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตัน จะทำให้มีอาการขาดเลือดอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ จนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุด ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกรุนแรง กระสับกระส่าย เหงื่อออกตัวเย็น ถ้านำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเกิดเสียชีวิตได้ จากอาการที่กล่าวมาข้างต้น หากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าว ต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว อย่างไรก็ตาม อาการเจ็บหน้าอกอาจจะเป็นได้จาก2กรณีคือ เกิดจากการขาดเลือดเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน หากเป็นการขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกำลังกาย ให้หยุดการออกแรงหรือออกกำลังกายที่มากจนทำให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็ว แต่ไม่ถึงกับฉุกเฉิน แต่หากเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน คือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยๆ โดยมีอาการค่อนข้างมาก ให้พบแพทย์ที่โรงพยาบาลที่เรียกว่าใกล้ที่สุด โดยด่วนทันที พี่ปลาบอกเลย กล้ามเนื้อหัวใจจะตายเกือบทั้งหมดภายใน 4-6 ชั่วโมง แต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน 4-6 ชั่วโมง จะสามารถช่วยกล้ามเนื้อหัวใจกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะในปัจจุบันมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมาก ฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบนี้ ถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุด เราไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน 4-6 ชั่วโมง อันนี้สำคัญมากๆ นอกจากนี้อยากจะบอกเลยว่าภาวะที่สำคัญโอ้โหตอนนี้หลายคนเป็นกันมากเลยก็คือ ไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง ยังมีโอกาสเสี่ยง ต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น อ้าวคราวนี้เรามาดู การรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบทำอย่างไร ข้อนี้สำคัญนะ พี่ปลาบอกเลยเราจะได้เข้าใจและดูแลตัวเองได้ ปัจจุบัน มีวิธีรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหลายวิธี เช่นการทำบายพาส โดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อจากเส้นเลือดแดงใหญ่ ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการอุดตัน การใช้บอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือด การใช้ขดเลือดตะข่ายค้ำยันหลอดเลือดที่มีการอุดตัน อย่างไรก็ตามในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้ว การรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้น ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการป้องกัน ในผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง หรือสูบบุหรี่ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการเลิกสูบบุหรี่ ควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หมั่นออกกำลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยรับประทานอาหารให้มีไขมันแป้งน้ำตาลให้น้อยลง เลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงมากขึ้น การทำผ่าตัดบายพาสโรคเส้นเลือดหัวใจตีบปัจจุบันมี 2 วิธีคือ 1. การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจโดยไม่ใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียม แบบไม่ต้องหยุดหัวใจมีข้อดีคือใช้ปริมาณเลือดในการผ่าตัดน้อยลง และลดระยะเวลาในการผ่าตัดรวมถึงการดมยาสลบ ตลอดจนระยะเวลาการพักฟื้นในโรงพยาบาลสั้นกว่าแบบผ่าตัดบายพาสหยุดหัวใจ 2. การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ แบบต้องใช้ปอดและหัวใจเทียม เพื่อหยุดการทำงานของหัวใจทั้งหมด คราวนี้มาดูเลยว่าอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเส้นเลือดหัวใจตีบควรเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย รสชาติไม่จัดจนเกินไป ควรเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีกากใยสูง มีส่วนประกอบของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวต่ำ และเลือกบริโภคอาหารที่มีไขมันต่ำ โดยไขมันที่รับประทาน ควรมีส่วนประกอบของกรดไขมันไม่อิ่มตัว นอกจากนี้ควรเพิ่มการบริโภคอาหารที่มีผักผลไม้ อาหารกลุ่มธัญพืชและกากใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ ซึ่งเป็นแหล่งวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันภาวะท้องผูก และลดการเกิดมะเร็งลำไส้ อีกทั้งไม่ควรรับประทานผักผลไม้ที่มีรสจัดมากเกินไป ถึงตอนนี้เรารู้ถึงสาเหตุถึงอาการถึงวิธีการดูแลตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ